สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายเองนะคะ หน้าตาของข้อสอบจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะมีโจทย์มาให้ 1 ประโยค แล้วก็จะมีเว้นว่างเอาไว้ ใส่วงเล็บเอาไว้ ให้เราเนี่ยไปหาคำศัพท์ที่เหมาะสมกับประโยคนี้ ให้หน่อย ข้อนี้เราจะเลือกศัพท์คำไหนดีคะ คาวะ ที่แปลว่าเปลือกนะคะ เปลือก มีคำว่าเรียวริอาหารสกุเตคุดาไซก็คือกรุณาทำ เราจะทำอาหารโดย ทำยังไงกับเปลือก ของวัตถุดิบดี เราก็ต้องปอกใช่ไหม ปอกเปลือกคำว่าปอกนะคะ ตรงกับ choice ข้อที่ 1 ก็คือ มุยเตะ ก็คือหมายความว่าให้ปอกเปลือก หัวหอมใหญ่กับปอกเปลือกแครอทแล้วก็นำมาทำอาหารนะ เรามาดู choice อื่นกันบ้าง เติมคำศัพท์จาก choice อื่นบ้างนะคะ choice ที่2 โฮเตะ ตัวนี้เป็นคำกริยา แปลว่าแกะสลักค่ะ คำที่ 3 ยาบุตเตะ ยาบุตเตะ แปลว่าฉีกอะไรบางอย่างให้ขาด แล้วก็ choice ที่ 4 นะคะ ฮานาชิเตะ แปลว่าปล่อยอะไรบางอย่างให้เป็นอิสระ อย่างเช่นเราไป ปล่อยแมวให้มันเป็นอิสระไม่ให้อยู่ในกรงอย่างนี้นะคะ ปล่อยนก คืนสู่ธรรมชาติให้มันเป็นอิสระ ข้อนี้เราจะเลือกคำศัพท์ไหนดี ข้อที่ 15 เราจะเลือก choice ที่ 2 นะคะ choice ที่ 2 เนี่ยมันออกเสียงว่าชิเกง แปลว่า ทรัพยากรค่ะ ประเทศนี้ไม่ค่อยมีทรัพยากร อย่างเช่นน้ำมันปิโตรเลียม และแก๊ส และอื่นๆ choice ที่ 1 เป็นคำศัพท์ในระดับ N3 นะคะ ออกเสียงว่า เอโย แปลว่าสารอาหาร choice ที่ 3 ไนโย แปลว่าเนื้อหา แล้วก็ choice ที่ 4 นะคะ บุหิน แปลว่าอะไหล่ หรือแปลว่าชิ้นส่วนของอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะ เป็นคำศัพท์ที่เจอบ่อยๆในข้อสอบ JLPT ระดับ N3 ทั้ง 4 คำเลยนะคะ ถัดไปข้อที่ 16 เราจะเลือก choice ไหนดี เขาบอกว่าทั้งที่พยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว ก็ยังแพ้การแข่งขัน รู้สึก เจ็บใจมากๆเลยนะคะ เราจะเลือก choice ที่ 3 ถูกต้องนะคะ คุยาชิคัตตะ มาจากคำคุณศัพท์อิ คุยาชินะคะ ที่แปลว่าเจ็บใจ choice ที่ 1 มาซึชิคัตตะ มาจากมาซึชิคำคุณศัพท์อินะคะ แปลว่า ยากจนข้นแค้น Choice ที่ 2 อายาชิคาตะมาจากอายาชินะคะแปลว่า เธอมีพิรุษนะ แล้วก็ choice ที่ 4 ซุรุคาตะมาจากซุรุยซุรุยแปลว่าขี้โกง ข้อที่ 17 เป็น choice คาตาคานะบ้าง ตอบ choice ที่ 2 นะคะ แคนเซรุชิตะก็คือยกเลิก ยกเลิกการจองโรงแรม เพราะว่าฉันไม่สามารถไปเที่ยวได้แล้ว choice ที่ 1 pick up ก็คือ pick up หยิบขึ้นมา choice ที่ 3 discount discount นะคะ ลดราคา แล้วก็ choice ที่ 4 check out check out นะคะ ไปเที่ยวไม่ได้ check out เลย ไม่ได้สิ ข้อที่ 18 ข้อนี้ยากบอกตรงๆ ข้อนี้เฉลย choice ที่ 4 นะคะ ถูกต้องมีเพื่อนตอบถูกนะคะ ชิมิแปลว่า รอยด่าง รอยเปื้อน หรือว่าคราบสกปรกอะไรบางอย่างนะคะทำกาแฟหก ก็เลยเกิดรอยเปื้อนที่กางเกงขายาวสีขาว choice ข้ออื่นก็ยากนะคะ choice ที่ 1 อานะ แปลว่ารู หรือหลุม choice ที่ 2 เคยออกข้อสอบมาแล้วนะคะ choice ที่ 2 นะ ข้อสอบคำศัพท์เหมือนกันค่ะ ออกเสียงว่าคาเกะที่แปลว่าเงา choice ที่ 3 ก็ยากนะคะ โคบุ แปลว่า ตุ่ม หรือก้อนเนื้ออะไรบางอย่างที่มันขึ้นตามร่างกายของเรานะคะ เหมือนที่คอพี่จีซู ใครดูคอนเสิร์ตพี่จีซู มีคอที่ตุ่ม <laughs> มีตุ่มที่คอขึ้น เอาใหม่ มีตุ่มขึ้นที่คอพี่จีซู แล้วก็มีแฟนๆเป็นห่วงใช่ไหมไอ้ตุ่มนั้นน่ะก็คือโคบุ ถัดไปข้อที่ 19 ใช่ ข้อนี้เราจะเลือก choice ที่ 1 นะคะ เป็นคำกริยาทาไทตะนะคะ ก็คือแปลว่าตี หรือว่าแปลว่าเคาะสำหรับประโยคในโจทย์ข้อที่ 19 น่าจะแปลว่าเคาะมากกว่านะคะ เพื่อที่จะปลุกพี่ชาย ก็เลยเคาะประตูอย่างแรงจากด้านนอกห้อง choice อื่นๆบ้าง choice ที่ 2 ซาวัตตะ แปลว่า แตะหรือว่าสัมผัสนะคะ มาจากคำกริยาซาวาริมัส choice ที่ 3 เจอในข้อสอบระดับ N3 บ่อยมากสึคามาเอตะนะคะ แปลว่าจับกลุ่ม อย่างเช่นจับกลุ่มคนร้าย แล้วก็ choice ที่ 4 นะคะ นาเดตะ มาจากคำกริยานาเดรุ ที่แปลว่าลูบ หรือแปลว่า ปลอบโยน ปลอบขวัญนะคะ ข้อที่ 20 นี้เราจะเลือก choice ไหนดีคะ choice ที่ 3 เนี่ย มันจะออกเสียงว่า ฟูเซกุที่แปลว่าป้องกันนะคะ เพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุทางการจราจร อุบัติเหตุทางการคมนาคมนะคะ ก็เลยได้ยินมาว่าที่ตรงเนี้ยจะมีการสร้างโอดันโฮโด ก็คือทางม้าลายหรือว่าทางข้ามนั่นเองนะคะ choice ที่1 นาโอซุซ่อมแซม แก้ไข choice ที่2 โนกาซุแปลว่า ปล่อยหรือว่าทำอะไรบางอย่างหลุดไป อย่างเช่น เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยง แล้วเราก็ปล่อยให้มันเป็นอิสระ หรือว่าทำมันหลุดออกจากกรง แล้วก็ choice ข้อที่ 4 นะคะ มาโมรุ ปกป้อง คุ้มครอง ข้อที่ 21 เราจะเลือก choice ไหนดี ทำไมเราถึงอยากจะดื่มอะไรสักอย่าง ก็เพราะว่าเราหิวน้ำใช่ไหม กระหายน้ำ ทำไมมันถึงกระหายน้ำ ก็เพราะว่าคอเรามันแห้งนะคะ คอแห้ง เราจะใช้คาวายตะถูกต้องนะคะ choice ที่ 3 คาวายตะโนโดกะคาวายตะก็คือคอแห้ง คอแห้งก็คือกระหายน้ำ หิวน้ำ อยากจะดื่มน้ำนะคะ choice ที่ 1 เฮตตะ มันจะแปลว่าหิวนะคะ มันจะไม่ได้สุภาพมากเท่าไหร่นะคะ เราอาจจะเคยเจอในอนิเมะที่เขาพูดว่าฮาราเฮตตะ ฮาราเฮตตะที่แปลว่า หิว choice ที่ 2 ซุยตะ แปลได้หลายอย่างนะคะ แปลว่าว่างก็ได้ โล่งก็ได้ หรือแปลว่า หิวก็ได้ ถ้าเราบอกว่ามิจิกะซุยตะ ก็จะแปลว่าถนนมันโล่ง ไม่มีรถวิ่งอยู่เลย แต่ถ้าเราบอกว่าโอนาคากะซุยตะ มันก็จะแปลว่าท้องว่าง ท้องว่างก็เท่ากับฉันหิวนะคะ แล้วก็ช้อยที่ 4 ยาเซตะ ก็คือผอม มาจากคำกริยายาเซลุนั่นเองนะคะ ข้อที่ 22 choice จะเป็นคำซ้ำนะคะ ข้อนี้เราจะเลือก choice ที่ 3 นะคะ คันจิตัวนี้มันคือเบ็ดสึใช่ไหม เบ็ดสึมาเจอกับเครื่องหมายไม้ยมก หรือเครื่องหมายคำซ้ำ มันก็จะออกเสียงว่าเบ็ดสึเบ็ดสึนะคะ แยกกัน หรือต่างคนต่างทำนะคะ เขาบอกว่าตอนขาไปเนี่ย ก็ไปด้วยกันกับคุณซาโต้2คน แต่ตอนขากลับแยกกันกลับ ต่างคนต่างกลับนะคะ choice ที่1ซามาซามะที่แปลว่าต่างๆนานามากมายหลากหลายเยอะแยะนะคะ choice ที่2ฮังฮัง ฮังก็แปลว่าครึ่งใช่ไหมคะอย่างเช่น 7:30 มาเจอเครื่องหมายคำซ้ำฮังฮังก็คือครึ่งครึ่งหรือว่า50 50แล้วก็ choice ที่4นะคะ อิโรอิโรคันจิตัวนี้คืออิโรที่แปลว่าสีใช่ไหมคะ พอมาเจอเครื่องหมายคำซ้ำมันก็จะออกเสียงว่าอิโรอิโรแต่ไม่ได้แปลว่าสีสีแล้วนะมันจะแปลว่าต่างๆนานามากมายหลากหลายเยอะแยะเต็มไปหมดข้อที่23เราจะเลือก choice ไหนดี choice จะเป็นคำกริยาผสมนะคะถูกต้องข้อนี้เราจะเลือก choice ที่4นะคะ ฮานาชิอะเตะแปลว่าพูดคุยกันเขาบอกว่าเกี่ยวกับการไปเรียนต่อต่างประเทศเขาได้พูดคุยกันเป็นอย่างดีกับพ่อแม่แล้วก็ตัดสินใจ แน่วแน่ละ เราไปดูความหมายของ choice อื่นกันบ้าง choice ที่1มาจากคำกริยาโทริโคมุที่แปลว่าใส่อะไรบางอย่างเข้าไป choice ที่2อีคาเอสุนะคะแปลว่าตอบกลับแล้วก็ choice ที่3นะคะอุเคโทรุแปลว่ารับอะไรบางอย่างเอาไว้ข้อที่24เราจะเลือกคำไหนดีคะเป็นข้อสุดท้ายของข้อสอบคำศัพท์ส่วนที่3แล้วนะคะ2ส่วนแรกจะเป็นข้อสอบคันจิ ส่วนที่3ที่เรากำลังทำอยู่เนี้ยเป็นข้อสอบคำศัพท์แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่4และส่วนที่5จะเป็นข้อสอบคำศัพท์แบบอื่นๆบ้างนะคะ ข้อนี้ choice จะเป็นคำเลียนเสียงสภาพหรือว่าคำเลียนเสียงธรรมชาติเฉลยเลยก็แล้วกันนะคะถูกต้องข้อนี้เราจะเลือก choice ที่3 choice ที่3นะคะบางทีคำนี้เขาจะเขียนด้วยคาตาคานะนะคะมันจะแปลว่า ตุบตุบเขาบอกว่าปวดฟันตุบตุบตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนแล้ว choice ที่1ตรงตรงเป็นเสียงเคาะอะไรบางอย่างเช่นเราเคาะประตูห้องนะคะก๊อกก๊อก choice ที่2ซาซา ฝนตกนะคะตกแบบซา ซา แบบนี้นะคะเสียงฝนตกก็มีหลายเสียงนะคะตกปลอยปลอยก็จะเสียงหนึ่งตกเปาะแปะเปาะแปะก็จะเสียงหนึ่งตกแบบไม่ลืมหูลืมตาก็จะเสียงหนึ่งนะคะแล้วก็ choice ที่4คาราคาระมันจะมีหลายความหมายนะคะคำนี้มันจะแปลว่าเสียงดังกรอบแกรบเวลาที่เรา เหยียบอะไรที่มันแบบแห้ง เช่นเราเดินไปในป่า แล้วก็เหยียบใบไม้แห้ง เวลาเราเหยียบลงไปมันก็กรอบแกรบกรอบแกรบนะคะ หรือมันจะมีอีกความหมายหนึ่งก็คือแบบอะไรบางอย่างแห้งผากไปเลย อย่างเช่น เวลาที่เราป่วยนะคะ บางคนจะมีอาการคอแห้ง ขอน้ำกินหน่อย อย่างเงี้ยนะคะ มันมีหลายความหมายนะคะคาระคาระจะต้องดูรูปประโยคประกอบความหมายอีกทีหนึ่ง วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอยาซึมินาไซ